ฮุก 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 ฮุกอ่า มาเสยขึ้นข้างบนค่ะเสยเสยต่อยขึ้นข้างบนเลย วู้ เสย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  วู้ เยี่ยมค่ะ ขวาอ่าเยี่ยม วู้ เออ เออ ฝั่งเดียวกันก็ได้นะคะ ข้างซ้าย แกว่ง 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 ยอดเยี่ยมสองแขนเลยค่ะแกว่งสองแขนเลยนะคะ ท่าแกว่งแขนนะคะท่าออกกำลังกายง่ายๆเอาไปออกกำลังกายที่บ้านได้นะคะ สามสองหนึ่ง marching เลยค่ะ ย่ำย่ำย่ำ เก้าแตะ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  เออเออ ขาเหมือนเดิมนะแต่แขนเป็น butterfly นะคะไป เก้าแตะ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 ไม่เป็นไรค่ะหุบเข้ากลางออกเลยนะคะ เก้าแตะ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  ขาเหมือนเดิมเนาะแต่แขนกลางออกนะคะไป เก้าแตะเก้าแตะเก้า